กราบสบายดี มื้อนี้พบกับลินดาสาวจากลาวและกะ
สบายดี บินพลเจริญเด้อ
นี่นะทุกคน
แมนซองไม้เด้อ
มื้อนี้ สองพี่น้องเราก็จะมาฟังเพลงเอื้อยคำหล้าเนาะทุกคน ครบหนึ่งล้านวิวเนาะ
แมน
หลายคนก็น่าจะบ่จื่อลินดามาในลุคใหม่มื้อนี้ซ้อมเป็นหมอลำเนาะซ้อมขึ้นเวทีอันเพชรลำเพลินมื้อนี้ไปเรียนแต่งหน้ามาเนาะทุกคน นี่เราก็จะมาฟังกันเนาะทุกคนนี่ฟังผ่าน
แมน
iPad เนาะ นี่ลินดาก็จะขึ้นอันยูเจพีเดอร์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะทุกคน อืมมา เราก็จะพากันมาเบิ่ง
เอาเสียงคือแดนนะหนึ่งบ่
อืม อืม
เป็นเพลงแรกเลยเนาะ
อืม นี่ อันนี้เป็นเพลงแรกเลยเลยเนี่ย
บอกเลยว่าเพลงนี้ เอ็ม วี กินใจแห้งเพลงนี้นะ
เอ็ม วี นี้แต่งมาจากชีวิตจริง
แม่ แม่น
อืม
เบิ่งเลยคิดฮอดบ้านเลยนะเบิ่งเพลงนี้นะ
อืม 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 นี่
อื
อันนี้สุดลาวเลยนี่นะ
ม ชุดงามเนาะชุดนี้ เป๊ะเลยนะชุดนี้ก็งามแฮงชุดนี้
แต่งหน้าและคล้ายๆโครงเดียวเลย
แมนแมนแต่งหน้าคือน้องลินดาเลยเด้อเพลง
อืม อืม อืม
เพลงนี้
อืม
เนื้อหากินใจเนาะทุกคนเนาะเนื้อหา ชื่อคำหน้าชื่อแบบบ้านๆเนาะเด้ออยู่บ้านกะคนไทยชื่อนี้หลาย เป็นชื่อมงคลนะนะ
ไม่ว่าอันนี้แล้วจะมา
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเห็นได้ปะ
อืม เอาเดี๋ยวจะมานั้นก็เนาะจะมายุดไว้ก่อนแล้วก็จะมาอ่า อธิบายก่อน
เออ
ก็คือไอ้บินนี้เนาะทุกคนกับลินดากับเป็นสองไอ้น้องกันมื้อนี้เราก็จะมาฉลองร้อยล้านวิวเอออันร้อยล้านวิวเลยเห็นบ่ <laughs> ถูกว่าทุกมือว่าร้อยล้านวิวร้อยล้านวิว
ตื่นเต้นนะนะตื่นเต้นดีใจ
หนึ่งล้านวิวแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้หนึ่งล้านวิวแล้วพวกเราก็ช่วยปั้นเนาะ
อืม
อัน อ่าเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่อัน อ่าเล่าชีวิตเอ้ยคำล่าเลยเล่าชีวิตแบบว่าเอ้ยคำล่านี่อันหลังจากที่อันอยู่ห้องแถวนี่ไอ้บิน
อืม
อ่าเล่าให้บินฟังนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็ว่า เมื่อกี้นี่ก็อยากไปเพชรลำเพลินนำที่ว่า
เออ
ลินดาขึ้นเวทีแต่ว่าอายหันยังพันมีพาสปอร์ต
ยังเล่นพาสปอร์ตอยู่ยังบ่แล้วเทื่อ
คนก็ยังเห็นเนาะเพราะว่าเห็นแต่น้องสาวไปอายก็อยากไป
แม่นเฮ็ดแต่จูน้องเว้าว่าไปไปนะอันนี้ก็อยากไปนำแต่ว่าเฮ็ดแนวใดเล่นพาสปอร์ตบ่ทันแล้วสินะ
เออ เออ อ่าแต่ว่ามื้อวันที่สามสิบนี้ค่ะว่าอ่าจะมีรถสี่สิบที่นั่งคนไทยมาฮับโดยที่อันบ่อัน
โอ้
บ่ได้อันหยังเกาะเพิ่นว่าสิมาฮับไปฟรีๆนี่แหละไปเบิ่งเขาเปิดวงเออแต่ก็สิอันคันว่าไอ้บินยังพันแล้วอันพาสปอร์ตแท้กะสิอันอันนั้น
โอ้
สิพาอันเฮ็ดบัตรสามมื้อ
อืม
สามมื้อไปก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าอยากให้อัน
แม่นแม่น
คันว่าเรามีโอกาสได้ไปเราก็อยากคืออ้ายไปนำเนาะอ่าคือจังเพลงนี้กะ จังเล่าชีวิตเอ้คำล่าเลยเล่าชีวิตเอ้คำล่าว่าเออไปอะไรก็คือที่ว่า อ่ามีตัวที่เพิ่นเพิ่นงงว่าอันตัวที่ย่างแปดกิโลนี่คือแนวใด
อืม
ก็คือระยะกี่เอ่อระยะทางที่อ่าเขาส่ง location อะไรเฮือนะ แปดกิโลแต่ไอ้คำล่าย่างไปน้อยนึงดอก
โอ้
เลยมีคนไทยใจดีเขาขี่รถจักรมานะ
เออ คือคือจังละครนี่เนาะเออเออเออ
เออเด้เด้เด้ แล้วว่าอันสิไปอันตอนนั้นเพิ่นก็ไปออดิชั่นอยู่อัน เพชรอ่าบ้านแพงตอนนั้นเพิ่นก็ว่าสิอ่าลาสิไปเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ว่าสิแล้วอัน
อืม
เพิ่นก็ว่าเออพอลุงสิไปส่งหั้นนะลุงสิไป้ส่งเด้อแบบว่าด้วยความใจดีด้วยความใจดีของพี่น้องฟังผู้นั้นเนาะทุกคนเพิ่นก็ว่าเออแล้วลุงสิไปส่ง
โอ
อัน แล้วอัน เพิ่นก็ไปเนาะก็จังคืออันละครเลยนี่พวกเราก็มา
โอ้จักว่า กะ
เออ
ได้ย้อนพอเท่านี่เนาะ
แม่นได้ย้อนคนที่ไปส่งแต่ว่า
เออ แม่นแม่น
บ่ได้ย่างแท้ๆอันแปดกิโลหั่นน่ะแต่ว่าย่างไประยะทางหั่นน่ะแปดกิโลแต่ว่ากำลังย่างแล้วมีคนใจดีมาฮับอะนะ
อืม แม่นแม่น ถือว่า ไอ้น้องสาวไทยนี่ก็น้ำใจงามเด้อนี่สมเชยนี่
เออ อืมไป เออเฮาเฮาฟังต่อไปนะ
อืม
อืม อืม อืม
เออ
อืม อืม
ออดิชั่นน่ะเนี่ยเนาะ
อืมอันนี้ตอนสิไปออดิชั่น อืม อืม
เพลงร้อยล้านวิวเด้
<laughs>
แม่น
หนึ่งล้านวิวแล้ว
หนึ่งเออหนึ่งล้านวิวเนาะ แต่ว่าต้องฮอดแหล้ว
ล้านวิวก็ต้องอยู่เท่าไหร่
แม่น
ฟัง
แต่ก็ม่วนเนาะ โอ้ดีใจจนให้
อืม
ใครแต่งให้
อาจารย์ใหญ่ นี่อันนี้ย่าสุภาพ
เออ
นี่แล้วคุณย่าสุภาพ
อืมยินแต่จุน้องเว้าเนาะอันนี้เนาะ นี่เพิ่นก็ยังสวยอยู่เด้หั่น
อืม อันนี้พ่อพ่อไทยบ้าน
เออ
และอันนี้ค่ะ
อัน
แม่พร เป็นสองผัวเมียเดียวนะคะกำลังเข้ามา
เออ
อืม อืม อืมอันนี้ขึ้นเวที
เออ ขึ้นขึ้นครั้งแรกเนาะ
อืม ขึ้นเวทีพวงมาลัย
อันนี้ต้นกลับบ้านนั่นทีกลับบ้านกับไซโฟนนะบ่ โอ้ติบข้าวเยอะ
อืม
โอ้ติบข้าวพวงมาลัยได้หั่น โอ้ได้หลายเนาะ อันแม่นตัวนี้เนาะ
อืม อืม ไอฝนก็ไป
ไอ้โฟนก็มีส่วนร่วมเนาะ เอ็ม วี เพลงนี้
อืม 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 อ้าวนะทุกคนเลยกะ
อืม
ได้จบไปนั่นก็คือเป็นเพลงเอื้อยคำลานั่นเองนี่
แม่
อินดากะนี่ทรงผมนี่กะ
น แต่งตัวเออ
ไอโบ
ซ้อมซ้อมไว้เด้สิไปเซิร์ฟเซิร์ฟเนาะครับ
ขึ้นไปเป็นนักร้องซ้อมอยู่ทุกมือนี่ก็ยังซ้อมอยู่กะก่อนอื่นเราก็จะ
อืม
แสดงความดีเจอเด็กกับเอื้อยคำลาเนาะที่
แม่น
อ่าประสบผลสำเร็จ ไปแล้วหนึ่งคันอีกแล้วนะทุกคนกับหนึ่งล้านวิวนะทุกคนนี้ช่วยกันปั้นช่วยกันฟังพวกเราก็ฟังกระจุนอาซีร้องได้แล้วเนาะ
แม่น
อัน ถ้าว่าเทียบใส่อ่าตอนนั้นกับตอนนี้เอ้ยคำล่ากับพัฒนาขึ้นหลายทุกมือนี้เพิ่นซ้อมซ้อมทุกมือเนาะทุกคนเบื้องลินดาไปเมื่อกี้นี่คือว่าอะไรครอบตาจนว่าหน้าโทรมเพิ่นมาซ้อม อันเรียกงานการอะไรกะเพิ่นก็ว่าซ้อมรักนักช่วงนี้เพราะว่าก็คือว่าอะไรเนาะ
อยากให้ไอ้น้องแฟนเพลงได้ฟังเพลงม่วนๆเดชนะก็ต้องได้
อ่าอืม พรสวรรค์กับคู่กับพรแสวงไปหันเลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยคำล่าต่อไปนะทุกคนแล้วเฮากะที่มีโอกาสเฮาอันไปไทยนะทุกคนนี่
แมน ไปต้องได้ไปแล้ว
อืม คือจ้างลินดาว่าแล้วเนาะอันนี้คือคือหน้าคือกันหมดทุกคนสองพี่น้องเนาะพ่อแม่เดียวกัน สองพี่น้องคิงคิงเลยนี่ทุกคน แต่ว่าลินดาหันแต่งหน้ามือนี้หันนะแต่งหน้าซ้อมอัน
แต่งหน้าซ้อมไว้ไปขึ้นเวทีนะ
เออซ้อมไปขึ้นเวทีแล้วนะทุกคน อ่ามื้อนี้ก็ฉลอง หนึ่งล้านวิวเนาะแล้วเขาก็โอ้ยมีโอกาสเนาะหลาย
หนึ่งล้านวิว
เอ็ม วี เพื่อนเฮ็ดออกมาขอให้ปังปังฮอดร้อยล้านวิวคุณเด้อเนาะ
แมน มีโอกาสบินก็สิได้ไปเต้นหน้าระวงแล้วเพลงจังว่า
อืม เปิดเปิดวงเออเปิดเปิดวงก็สิได้ไปเต้นหน้าลำวงนะทุกคนนี่อันนี้ก็ฝากเฮาสองพี่น้องไว้ในอ้อมแขน
แมน
อ่า ทุกคนได้เด้อคันว่าอยากให้พี่น้องเฮาไปก็ช่วยสนับสนุนติดตาม เบิ้งคลิปพวกเฮาเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเด้อพวกเฮาจะได้ไปอ่าถ่ายทอดความสุขให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกยาวๆนะทุกคน และกะคลิปนี้กะ กะขอแสดงความดีใจกับเอ้ยคำลา ขอให้เอ้ยคำลาประสบผลสำเร็จอ่าปังๆไปกว่านี้นะทุกคน
ปังๆขึ้นเด้อหนึ่งล้านสองล้านสามล้านขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮอตร้อยล้านวิว
อืม เออร้อยล้านวิวเด้อ โอ้ยดีเถอะนะทุกคน ตามซ่องไอบินเด้อเด้อทุกคนซ่องไอบินพลเจริญเนาะ
แมน แมนบินผลเจริญฝากติดตามแน่เพราะว่าเป็น
และอืม เขาจะได้อัปเดตหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้เบิ่ง
แมนเพราะว่าเป็นซองใหม่แน่
อืม
แล้วก็
ยังมีแม่น้ำกระดิ่งอีกเลยเนาะ
แมนยังซีมีคลิปหลายๆคลิปเด้อ
เออ เอออะไรสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนเด้อ
อืม
บ๊ายบาย